ฟังหูไว้หู เพจดัง ยัน เจนี่ไม่ใช่มือที่สาม อั้มและนัทแง้มตัวจริงคาดว่าคนนี้ แม้นัทมีเรียจะออกมายืนยันว่าสาเหตุการเลิกกับอั้มอธิชาติเป็นการพูดคุยและตัดสินใจกันทั้งสองฝ่าย โดยไม่ขอลงรายละเอียดเพิ่มเติม แต่เรื่องนี้ยังคงถูกโยงไปถึงมือที่สามและสร้างความสงสัยให้กับชาวเน็ตกันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดอีป้าข้างบ้านยูทูบเบอร์สายเผือกชื่อดังได้ออกมาอัดคลิปเคลียร์ชัดถึงเรื่องนี้ พร้อมยืนยันเสียงแข็งว่าเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเลิกราของทั้งคู่ อีป้าข้างบ้านได้กล่าวในคลิปว่าใครที่ยังสงสัยว่าเลิกกันเพราะมีมือที่สามหรือเปล่า ฉันขอยืนยันเลยนะว่าเจนนี่ไม่ใช่แน่นอน หยุดพาดพิงเธอได้แล้ว เจนนี่แค่เข้ามาสนิทผิดจังหวะเฉยๆ เพราะตอนนั้นพี่อ้ำกับเจนนี่ทำรายการร่วมกัน และมีโอกาสไปทำบุญด้วยกันหลายครั้ง เลยดูเหมือนสนิทกันมากขึ้น อย่างไรก็ตามเธอแอบเล่าต่อว่าจริงๆมันมีนักธุรกิจคนหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ฉันพูดไม่ได้ไง เรื่องนี้พี่นัทกับพี่อ้ำไม่ได้พูด ฉันว่าพวกเราเผือกกันพอประมาณนะ เพราะเดี๋ยวจะเจอหมายศาลกันหมด ที่มดดำพูดไว้ก็ถูกแล้วล่ะว่าพี่อ้ำกับเจนนี่ไม่มีทางกินกันแน่นอน จบข่าวนะคะ อย่าเผือกกันเกินเบอร์ งานนี้ชาวเน็ตต่างก็พากันวิจารณ์ ต่อไปว่าเรื่องนี้จะจบลงจริงหรือไม่ แต่ที่แน่ๆ เจนนี่ถูกเคลียร์ชื่อเสียงไปแล้วเรียบร้อย ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ